เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสินเชื่อลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้แน่นอนว่าเฮ้ยมันมีวงเงินสินเชื่อที่เยอะขนาดถึง หกหมื่น บาทอะอยู่ในแอปพลิเคชันด้วยเหรอวะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่นะครับด้านในแอปพลิเคชันของ Shopee เนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อในการที่เราแบบเอามาใช้ในแอปพลิเคชันของ Shopee อะนะแต่เดิมทีเนี่ยผมได้ SPayLater ประมาณสัก เก้าพัน บาทคุณผู้ชมก็คือจะยอดด้านบนนะนะแต่ว่าภายหลังมาเนี่ยผมใช้ไปใช้มารู้สึกว่ามันก็สะดวกดีใช้ซื้อของไปก่อนเสร็จแล้วพอถึงสิ้นเดือนปั๊บผมก็จ่ายเลยแบบจ่ายเต็มอะนะผมไม่เคยผ่อนเลยผมจ่ายทีเดียวจัดเต็มไปเลยนะครับสิ้นเดือนก็ตัดหมดสิ้นเดือนก็ตัดหมดปรากฏว่ามันก็เพิ่มยอดให้ผมก็คือจะเป็น สองหมื่น บาทใช่ไหมเออแต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนมีฟังก์ชันพิเศษตัวหนึ่งเข้ามาก็คือจะเป็น SPayLater Limit Xtra นะฮะซึ่งไอตัวนี้เนี่ยหลายคนสงสัยมันคืออะไรใช่ไหมครับไอเจ้าตัว SPayLater Limit Xtra เนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันพิเศษที่มีไว้ให้กับลูกค้าของ Shopee ที่เป็นลูกค้าที่ใช้งานของ SPayLater อยู่เรื่อยๆแต่บางทีเนี่ยสินค้าบางตัววงเงินมันสูงมากแต่อาจจะประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรแบบเนี้ยแล้วไอ้เจ้าวงเงินของ SPayLater เนี่ยมันเอาไม่อยู่ใช่ไหมเขาก็จะเปิดบริการให้เลยนะโดยที่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย Limit Xtra เนี่ยนะครับผมมันจะเปิดให้ใช้เป็นวงเงินชั่วคราวประมาณ เก้าสิบ วันนะซึ่ง เก้าสิบ วันเนี่ยคุณจะใช้ก็ใช้ไม่ใช้คุณก็ไม่เป็นไรมันจะโดนตัดออกนะครับแต่ถ้าใช้คุณก็ใช้ได้เรื่อยๆนะครับโดยที่วงเงินมันไม่เท่ากันนะแต่สูงสุดอ่ะคือ หกหมื่น บาทซึ่งผมเองก็กดมานะ หกหมื่น บาทเลยแล้วก็ลองซื้อของดูปรากฏว่าเฮ้ยมันได้จริงว่ะนะฮะมันได้จริงแล้ววงเงินก็ค่อนข้างโอเคด้วยนะฮะมีให้เลือกผ่อนตั้งแต่แบบห้าเดือนก็ได้นะครับหรือเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะสูงสุดสามสิบหกเดือนนะถ้าถ้าจำไม่ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับทีนี้เนี่ยถามว่ามันดียังไงข้อเสียยังไงด้วยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบละเอียดละเอียดก่อนที่คุณจะใช้งานตรงนี้นะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะนะส่วนใครที่ยังไม่ได้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้งานของ SPayLater ไปสักพักหนึ่งก่อนวงเงินที่มีอยู่นั่นแหละใช้พยายามให้ตัดจบภายในสิ้นเดือนแล้วพอทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยววงเงินพิเศษมันจะมานะครับแต่ทีนี้คุณก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับไม่ว่าคุณจะใช้สินเชื่อตัวไหนนะฮะก็อยากให้ตระหนักไว้นะฮะกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะอ่ะทีนี้มาดูหน่อยนะครับพูดถึงข้อดีก่อนเจ้าสินเชื่อ SPayLater Limit Xtra เนี่ยนะครับผมไอ้ที่วงเงินให้ชั่วคราวให้มาเก้าสิบวันเนี่ยนะหมายความว่าเขาให้เรามาก่อนปึ้งเก้าสิบวันแบบไม่เสียเลยนะ ไม่เสียอะไรเลย คุณจะใช้ไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณจะใช้คุณกดตรงนั้นนะเดี๋ยวนั้นไม่กี่คลิกนะครับได้เงินมาเลย นะจะ สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น คุณได้มาเลยนะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นได้น้อยสุดคือ สี่หมื่น นะต่ำกว่านั้นไม่เคยเจอแล้วเพราะว่าต่ำกว่านั้นเนี่ย SPayLater มันเอาอยู่ นะพอได้มาเงินมาปั๊บเนี่ยคุณกดสั่งซื้อปั๊บคุณกดชำระปั๊บเนี่ยมันจะตัดรอบเดือนต่อเดือนเหมือนกันคุณจะเลือกผ่อนห้าเดือนก็ได้หรือสูงสุดของเขาก็ได้บางร้านเนี่ยให้ให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมลองกดสินค้าตัวหนึ่งมานะครับก็แบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาห้าเดือนนะครับเป็นสินค้าตัวแพงเลยคือระยะเวลาที่ผ่อนเนี่ยนะครับเราก็ผ่อนผ่อนผ่อนไปแต่ไอ้สินค้าตัวเนี้ยผมได้มาปั๊บผมก็มาขายทำกำไรปรากฏว่าเฮ้ยมันได้จริงว่ะ นะมันได้ด้วยคือข้อดีคือมันไวมันใช้งานได้ง่ายคุณไม่ต้องเอาตังค์คุณเองอะไปลงทุนนะครับคุณเอาไอ้ตรงเนี้ยไปซื้อวัตถุดิบมาแล้วคุณก็มาขายเนี่ยเยี่ยมเลยแต่ต้องมั่นใจว่าคุณต้องขายได้นะถ้าขายไม่ได้ซวยเลย <laughs> ซวยเลยนะนะนี่คือข้อดีของเขาใช้วงเงินได้ง่ายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างสะดวกด้วยแต่ว่าข้อเสียหลักๆก็คืออะไรรู้ป่ะ ไอ้เจ้าวงเงินตัวนี้เนี่ย มันนำไปขึ้นโชว์ในสถานะของการแบบเวลาเราจะกู้เงินสักก้อนหนึ่งอะนะมันมีรุ่นน้องผมเนี่ยได้วงเงินเหมือนผมเหมือนกันเวลาเขาไปธนาคารใช่ไหมเขาก็จะไปกู้เงิน เพื่อเอามาต่อยอดธุรกิจปรากฏว่าด้วยความที่เงินเดือนเขาเป็นพนักงานประจำและเขาอยากทำธุรกิจด้วย ไปยื่นกู้ว่าปรากฏว่าเอ๊ะเขาก็ ธนาคารบอกว่ากู้ไม่ได้นะตอนนี้คุณมียอดส่งอะไรสักอย่างนึงอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเขาก็แจ้งมานะครับ รุ่นน้องผมก็เอ๊ะมันติดค้างอะไรวะอ๋อไอ้วงเงินตัวนี้ยังมีอยู่มันเปรียบเหมือนบัตรเครดิตตัวนึงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าโอโอเคต้องบริหารจัดการให้ดีๆนะครับถ้าคุณใช้ตัวนี้ไปแล้วบังเอิญว่าคุณไม่ส่งเขาไม่อะไรเขาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีชื่อขึ้นนะฮะว่าคุณชำระช้าบ้างอะไรช้าบ้างนะครับ แล้วก็ธนาคารแล้วก็ผู้ที่ปล่อยสินเชื่อเนี่ยเขาจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยไปพิจารณาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีแผนการใหญ่ๆว่าเร็วๆนี้ฉันจะกู้เงินเพื่อเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดหรือว่าทำอะไรที่มันใหญ่ๆกับวงเงินใหญ่ๆนะครับแนะนำว่า พยายามอย่าใช้ตัวนี้เพราะมันถูกเอาไปคำนวณฐานเงินเดือนด้วยนะครับนี่คือคำแนะนำเนาะอ่ะก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากรู้ว่าอาจารย์แล้วมันจะทำยังไงถึงจะได้ มันจะสมัครยังไง นะแล้วสนใจจริงๆอยากได้จริงๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้ฟังเพราะว่าโดยทั่วไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบบเจาะแบบเป๊ะๆเลยคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าเงื่อนไขในการพิจารณาก็คือจะอยู่ทาง ผู้ให้บริการ Shopee นะมันจะมีบริษัทเบื้องหลังอยู่นะให้บริการตรงนี้ปั๊บๆเนี่ยเขาจะพิจารณาเองว่าคุณจะได้วงเงินเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้มันเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่ด้วยนะใครจะใช้ก็มองถึงข้อดีข้อเสียด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการไอ้สมัครตัวเด็กก็บอกแล้วกันเดี๋ยวทำให้โอเคนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ